สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอกับช่องช่างอุ๊นะครับ ช่างอุ๊คลองหลวงนะครับ วันนี้ก็มาใส่เกียร์กันนะครับ อันนี้เป็น Tfr นะครับ เป็น Tfr นะฮะ คันนี้ body สวยจัดเลยนะครับ เจ้าของรถก็รอด้วยนะครับ มาดูซิว่าเราใส่เกียร์อะไรกัน เอาแล้ว อันนี้เป็นรถ เอ็น เอ นะฮะ หรือว่าเดิมๆนะครับ อันนี้มาใส่เกียร์ หนึ่งจุดเก้า นะครับ อ่า ใส่แล้วเป็นยังไงนะครับ รถรอบเครื่องนะฮะ ถ้า Tfr นะฮะ ใส่ ดี แม็ก คอม นะครับ รถรอบเครื่องได้ ห้าร้อย นะฮะ จากไมล์ร้อยหนึ่งนะฮะ ใช้รอบเครื่อง สามพัน นะฮะ อันนี้คือเกียร์เดิมๆนะฮะ ใช้รอบเครื่อง สามพัน นะครับ ของเดิมนะ แต่ถ้าใส่เกียร์คอมนะครับ รอบเครื่องเหลือ สองพันห้าร้อย นะครับ ไมล์อยู่ที่ หนึ่งร้อย นะครับ แต่ถ้าได้ หนึ่งจุดเก้า นะครับ รอบเครื่อง เหลืออยู่ที่ สองพัน นะครับ ไมล์อยู่ที่ หนึ่งร้อย นะครับ มาดูงานของเรานะครับ สนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับ ศูนย์ แปด เก้า สี่ หนึ่ง สี่ สอง ห้า ศูนย์ เจ็ด คันนี้ เอ็น เอ นะฮะ อันนี้ก็จะใช้เป็นเบ้าคันเกียร์สี่เกียร์สามนะครับ โดยที่ไม่ต้องผ่า body เลยนะฮะ ขึ้นช่องเดิมเลยนะครับ อันนี้ก็เสร็จแล้วละครับ ก็เหลือแค่ test test ไม่ต้องไปลองแล้วฮะ เพราะว่า test มาหลายคันแล้วนะฮะ เหมือนเดิมทุกคันนะครับ ไม่ใช่เหมือนเดิมทุกคันนะครับ ก็เราแค่ test แค่ว่าเกียร์ไม่เห่าไม่หอนไม่หลุดแค่นั้นเองนะครับ เห่าหอนหลุดเราเคลมทันทีนะฮะ เรามีให้เลือกหลากหลายนะฮะ ถ้าเป็น เอ่อ ดี แม็ก คอม นะครับ ดี แม็ก คอม นะครับ จะใส่เกียร์ Revo หก speed ก็ได้นะฮะ ที่ร้านมีนะฮะ add ไลน์เข้ามาได้นะครับ ศูนย์ แปด เก้า สี่ หนึ่ง สี่ สอง ห้า ศูนย์ เจ็ด อ่า ขอประทานโทษทีนะครับ ทีแรกไม่ได้ดูวิธีขึ้นนะครับ ว่าขึ้นยังไงอะไรยังไงนะฮะ ต่างจังหวัดส่งได้นะครับ มีราคาส่งอู่นะครับ อ่ะ อันนี้ก็จะเติมน้ำมันเกียร์นะครับ แล้วทีนี้ก็ไป test นะครับ ว่าเกียร์เรามีปัญหาไหมนะครับ มาเดี๋ยวเจอกัน ในวันถัดไปนะครับ สวัสดีครับ